35 ล้านโดสด้วยนะครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้นักข่าวก็ยังคงเฝ้าเพียรถามนะคะว่าตกลงแล้วนายกจะฉีดคนแรกหรือเปล่า <laughs>
คือนายกปจะบอกคือไอ้คนที่1คนที่2คนที่3เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญหรอก
เพราะว่ามันได้มาแล้วไง
มันได้มาแล้วนะ
สำคัญตรงนั้นมากกว่านะคะว่ามันได้มาอย่างเรียบร้อยเพราะฉะนั้นนายกก็เลยบอกว่าไอ้เรื่องของการจะไปฉีดคนที่เท่าไหร่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ส่วนสำคัญของประเด็นนี้นะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงนายกเลยเรื่องนี้เลยค่ะ
วัคซีนโควิด -19 ว่าผมกราบเรียนอีกครั้งไม่ใช่วัคซีนของผมไม่ใช่ของนายกเป็นของประชาชนทั้งประเทศ นะเป็นการอนุมัติในครม.ร่วมกันในการจัดหาวัคซีนซึ่งวันนี้ก็ได้มา2ยี่ห้อแล้วก็กำลังตามมานะครับหลายๆวัคซีนกำลังจะตามมาเพราะจำเป็นต้องให้เขามาขึ้นทะเบียนที่อย.ก่อนนะครับถ้าอย.แล้วเนี่ย การหลังจากนี้ไปแล้วก็จะมีการเพิ่มเติมฉีดโดยภาคเอกชนนำเข้ามาแล้วก็ฉีดโดยเอกชนอะไรก็ว่ากันไปนะครับรัฐบาลไม่ได้ไปปิดกั้นตรงนี้นะเพียงแต่ขอระยะแรก นี่ผ่านไปนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวก็เข้าไป ทุกคนก็สามารถเสนอเข้าไปขอรับรองจากอย.ได้ก็จะฉีดเพิ่มเติมมาดีซะอีก นะที่เรามีวัคซีนมากกว่าจำนวน65ล้านโดสที่เราเตรียมการไว้ในปัจจุบัน นะครับหลายบริษัทเสนอเข้ามาแล้วนะครับแต่ยังส่งเอกสารมาไม่ครบไม่ว่าจะยี่ห้อใดก็ตาม พร้อมกันนั้นเราก็ได้ติดตามสถานการณ์ความคืบหน้า นะที่เกิดขึ้นในการใช้ในต่างประเทศด้วยนะครับผมคิดว่าวัคซีนนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้การท่องเที่ยวหรือการประกอบการธุรกิจมันดีขึ้นนะ มันจะมีเรื่องการฉีดวัคซีน ถ้าฉีดเพิ่งแล้วมีใบรับรองแล้วเข้ามาในประเทศก็อาจจะไม่จำเป็นต้องกักตัว นะเพียงแต่ต้องติดตามว่าไปที่ไหนอะไรยังไงเผื่อมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นรัฐบาลต้องคิดอย่างรอบคอบนะครับจะฉีดคนแรกหรือเปล่าคนที่สองหรือคนที่สามหรือฉีดอะไรกระพี้ทั้งนั้นน่ะ คำถามแบบนี้ผมว่ามันเป็นกระพี้ สิ่งที่เราได้ยินดีร่วมกันคือเรามีวัคซีนให้สำหรับฉีดแล้วการจะฉีดให้ใครเป็นเรื่องของคณะกรรมการพิจารณาขึ้นมา และขึ้นอยู่กับการสมัครใจของใครเป็นผู้ฉีด ก็เท่านั้นเอง นะประชาชนทุกคนก็มีส่วนร่วมแล้วเขาก็เปิด ช่องทางให้แล้วใครประสงค์จะฉีดสมัครใจก็ส่งรายชื่อขึ้นมาที่กระทรวงสาธารณสุขก็เปิดช่องทางตรงนี้ไปอยู่แล้ว เท่าที่ทราบว่าส่วนหนึ่งก็อยากจะฉีดไว้ใจส่วนหนึ่งก็ลังเลอยู่ส่วนหนึ่งก็ไม่ฉีดนะรอดูสถานการณ์ไปก่อนก็เป็นเรื่องความสมัครใจแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือรัฐบาลก็ต้องเตรียมวัคซีน ให้พร้อมสำหรับคนทั้งประเทศโดยทยอยรับมาทยอย จัดหาอย่างอื่นมา ทั้งในภาครัฐและภาคเอกชนต่อไปด้วยนะครับผมไม่ได้ปิดกั้นใครแต่แรกก็จำเป็นต้องฟังข้อสังเกตหรือข้อมูลมาจากกระทรวงสาธารณสุขด้วยถึงความปลอดภัยถึงในหลักการในเรื่องของการขึ้นทะเบียนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ฝากภาคเอกชนด้วยนะครับใครที่จะนำเข้าอะไรเข้าก็ขออนุมัติให้มันถูกต้องขึ้นทะเบียนให้มันถูกต้องตามระเบียบต่างๆทั้งหมดนะครับ
ครับจนถึง